สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้ สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนนท์ครับวันนี้ผมจะมีสิ่ง มานำเสนอเพื่อนๆนะครับไว้เป็นเกร็ดความรู้นะครับเป็นเครื่องมือช่างครับนี่เจ้าตัวนี้ครับ เผอิญว่าจะทำศาลพระภูมิเองที่บ้านก็ต้องไปหาซื้อเครื่องมือมาไปเจอไอ้เจ้าตัวนี้ครับ มันน่าจะเป็นเครื่องมืออเนกประสงค์ได้ดีพอสมควรได้มาจาก Mr.DIY ครับ Mr.DIY อันละเจ็ดสิบแปดบาทอันละเจ็ดสิบแปดบาทเป็นปากกา ใครเคยเห็น ปากกาที่ใช้จับแบบอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะเขาจับแบบเป็นแท่นนิ่งๆอันนี้เราต้องการยกไปจับณมุมต่างๆเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือว่าเอาไปยึดติดกับเสาเอาไม้จะไป ต่อกับชิ้นที่เป็นหลักนะครับเอาชิ้นไม่ต่อเป็นหลักเป็นแนวเราไม่มีคนช่วยจับใช้เจ้าตัวนี้ช่วยจับได้ครับขนาดใหญ่ทีเดียวเห็นไหม ขนาดใหญ่ทีเดียวยาวน่าจะคันนี้เขียนไว้กี่มิล สามร้อยมิลลิเมตร สามสิบเซนได้ครับ จับชิ้นงานชิ้นขนาดใหญ่ได้ถึงสามสิบเซนติเมตรไอ้ที่เป็นแบบเป็นแท่นเป็นแท่นอันนั้นก็ต้องตัวใหญ่นะอันนั้น ถ้าตัวใหญ่จริงราคาเป็นพันบาทแต่เจ้าตัวนี้ราคาเจ็ดสิบกว่าบาทแต่มันจับได้ไม่แน่นดีเท่าเจ้าแท่นที่เป็นแท่นนะนะอย่างนี้จะจับได้แบบว่า พื้นฐานทั่วไปอะจับได้พื้นฐานทั่วไปจะว่าแน่นจะแน่นจะว่าไม่ค่อยแน่นก็คือไม่ค่อยแน่นอะออกแรงดึงดึงแรงๆก็หลุดอะหลุดนะมันมีความพิเศษผมไปดูใน ห้างขายเครื่องมือ ดังๆนะผมก็ไปดูราคาขนาดนี้อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาท สองร้อยถึงสามร้อย บาท นะแล้วก็มีขนาดยาวกว่านี้นะยาวกว่านี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสักสี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทขึ้นอยู่กับยี่ห้อแต่อันนี้ Mr.DIY ผมมองดูแล้วก็ อ่ะถูไถเจ็ดสิบกว่าบาท แต่ดูดูงานแล้วดูดู วัสดุแล้วผมว่ามัน โอเคอะรับได้อยู่นะรับได้อยู่ เออมัน ฝีมืออยู่อะมันไม่ใช่มองดูแล้วไม่ได้ขี้เหร่นะอ๋อกลับด้าน มีทั้งอ่ายิงเลเซอร์อันนู่นนี่นั่น อืม นะครับ ก็โอเคผมว่าโอเคนะไอ้เจ้าตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่า อ่ะคราวนี้มาดูใกล้ๆ อืมเป็นไง เป็นโลหะแทบทุกชิ้นเลยนะ เจ็ดสิบกว่าบาทนี่ เราซื้อโลหะมาหล่อเองก็ไม่ได้นะเจ็ดสิบกว่าบาทนี่เป็นเหล็กหล่ออันนี้น่าจะเป็นเหล็กค่อนข้างแข็งนะผมว่า แข็งระดับใช้ได้แต่ถ้าไปซื้อยี่ห้อแบรนด์ดังเขาไม่มีตัวล็อกตรงนี้ผมชอบตรงตัวล็อกตรงเนี้ย ก็คือไอ้เจ้าตัวนี้มันจะไม่เลื่อนเข้าไม่เลื่อนไม่เลื่อนออกเลยไม่เลื่อนเข้าไม่เลื่อนออกเลยมันจะนิ่งนะครับจนกว่าเราก็ถ้าจนกว่าเราจะปลดล็อกตรงนี้นะครับ ปลดล็อกตรงนี้ในการขยับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ปลดล็อกตรงนี้มันถึงจะขยับได้ไหมกล้องขยับอ่า นี่ อันนี้ไม่ขยับอะไม่ขยับ ไม่ขยับเลยจนกระทั่งเราขยับตรงนี้ อันนี้พอเราไปจับชิ้นงานได้ที่เราก็ไขนี่เข้าไปให้แน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกยางตัวนี้ การกระแทกมันถอดออกได้นะถ้าเราไปทำงานประเภทที่ ต้อง ต้องการไม่ให้มัน ไม่ให้มันอะไรอะไม่ให้มันเป็นริ้วเป็นรอยก็ใส่หัวเจ้าหัวเนี่ยลงไป แต่ถ้าเป็นงานเหล็กงานอะไรทั่วไปก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเก็บไว้จะได้ เอาไว้รอเจองานที่มัน หนักๆเอาใส่ยากให้อีก อ่าผมว่าเขาดีเขาที่เขาเขาเขามีหัวนี่มาให้ด้วยนะ เอ๊ะทำไมผมใส่ไม่ได้ฮะอึ๊บอึ๊บอึ๊บตายแล้วไปถอนเข้ามา มันใส่ได้ถอดได้นะอึ๊บ ต้องต้องใช้เวลานี้อ่าโอเคได้ละเจ้าหัวตรงนี้ก็ถอดได้หัวนี้ แต่ถ้าเป็นแบรนด์ดังแบรนด์ดังเนี่ยเขาถอดไม่ได้เขาเป็นเนื้อโลหะเลย เป็นเนื้อโลหะเลย อันนี้สามารถถอดเข้าถอดออกได้ ถ้าไปเจองานที่จะต้อง ต้องการความประณีตไม่ให้ไม่ให้มัน ไม่ให้มัน เป็นริ้วเป็นรอยอะนะไม่ให้เป็นริ้วเป็นรอยผมว่าดีอะผมว่าดี คุ้มค่าอยู่นะเจ็ดสิบกว่าบาท แต่ไม่รู้ว่าตัวเนื้อเหล็กเนื้อโลหะเนี่ยจะงอง่ายไหม แต่มองดูแล้ว คงไม่ได้ใช้งานหนักมากนะถ้าใช้งานหนักมากคงต้องซื้อที่มัน คุณภาพที่ดีกว่านี้ตัว สี่ร้อยห้าร้อย บาทนะอันนี้ก็ระดับพื้นฐานทั่วไปอะเนาะ แกะนี่ก่อน อึ๊บ แกะยากอยู่โอ้โหฝีมือโอ้โหเหนียว โอ้โหอือหืออือหือ อ๋อ ฉลาก เพื่อนๆไปดูนะในร้าน Mister DIY ผมว่าใช้งานได้ดีอ่ะ ใช้งานได้ดี เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูผมซื้อมาสองอันเลย มันน่าจะ น่าจะต้องใช้สองอันนะนะ ช่วยจับ ด้านหัว ตรงกลางด้านท้ายอะไรเงี้ยจับสองอันสามอันจะแน่นจะแน่นแล้วก็จะเวลาที่เราจะไขน็อตหรือว่าเราจะจับให้มันอยู่จะดีมาก สมมติเดี๋ยวผมจะเนี่ยเตรียมไม้มาให้ดูเดี๋ยวผมจะสาธิตสองอันที่ผมผมจะจับแนวนี้นะครับแนวนี้ผมจะลองจับดูว่า มันจะแน่นขนาดไหนนะ จะลองจับดูนะ อย่างนี้นะอึ๊บ อึ๊บอึ๊บกล้องเห็นไหมอ่าอย่างนี้อ่า อย่างนี้นะแล้วก็เลื่อนตรงนี้เข้าไปให้ใกล้ก่อน เลื่อนเข้าไปให้ใกล้ พอใกล้ขนาดนี้เสร็จแล้วก็ไขนี่เข้าไปอีก ไข เพื่อเป็นตัวจับให้ให้แน่นขึ้นนะครับ อ่าคราวนี้แน่นนะผมลองบิด โอ้โหเฮ้ยเอาจริงว่ะก็ แน่นอยู่ในระดับแบบโอเคอยู่นะอันนี้ไขไม่สุดถ้าลองไขเข้าไปสุดอีก ไขยังไขได้อีก แต่ถ้าไขแน่นๆผมว่าต้องเอาตัวยางตัวนี้ออกไม่งั้นเดี๋ยวยางมันจะเสื่อมคุณภาพเร็วงานนี้มันเป็นงาน ไม่ไม่ไม่ต้องการความปราณีตนะก็ถอดออกแล้วก็ใช้เฉพาะตัวเนื้อโลหะได้ อืม ผมว่าเจ๋งว่ะ เจ็ดสิบกว่าบาทคุ้มค่าอยู่นะ เดี๋ยวผมจะมาทำศาลพระภูมิบ้านผมอาจจะต้องมีตัวจุดจับ ที่จะต้อง ที่ต้องต่อต้องอะไรเดียวที่ไม่ต้องใช้คนจับนะ แข็งแรงอยู่ผมว่าโดยเฉพาะไม้กับไม้นะผมว่าไม้กับไม้จับงานจับได้ดีเลยแล้วตัวจับกับเหล็ก อ่ะ คุ้มค่าครับ ตรงนี้เป็นยาง เนี่ยจิกๆเป็นยางแต่ตรงสีน้ำเงินจะเป็นพลาสติก ตัวโครงสร้างข้างในน่าจะเป็นพลาสติกทั้งทั้งหมดนะแต่ว่าเขาต้องเอายางมาหล่อ ยี่ห้อ เอ แอล ซี อาร์ อืม งานก็ไม่ค่อยปานีสักเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยปานีสักเท่าไหร่แต่ผมว่าโอเคยอมรับได้ในราคานี้นะครับ เป็นยี่ห้อแบรนด์ดังนี่ อันละสามสี่ร้อยบาทสองร้อยบาท ตรงนี้เป็นไม้นะเป็นไม้แล้วก็มีคล้ายๆกับเป็นเหล็กมาหุ้มเฉยๆเหล็กมาหุ้มหุ้มไม้แล้วก็มีหมุดล็อกตรงกลางอยู่อันหนึ่งเรียกไงเนี่ย อันนี้เป็นพลาสติกหล่อเลย ตรงกลางเรามองเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าถ้าผมไขออกมาได้ไหมไขออกไม่ได้ติดเลยว่าจะมาดูข้างในว่าเป็นเป็นเหล็กไหม เป็นเหล็กจับหัวหรือว่าเป็นเป็นแกนของเจ้าเกลียวแล้วก็หล่อพลาสติกติดมาเลย อืม ก็ขยับได้ดีพอสมควร ใหม่ๆก็โอเคนะแต่ถ้าใช้งานจริงแล้ว มันจะทนไหมทนมือองศามันจะเบี้ยวไหมเดี๋ยวรอดูอีกทีแต่วันนี้ความพึงพอใจในระดับเจ็ดสิบแปดบาท ถือว่าพึงพอใจครับใช้งานได้ดี ไม่หลุดด้วยนะ แต่มีหมุดตรงท้ายนี่ไม่หลุด แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็หลุดเลยแล้วหล่นไปเลยมันไม่มีตัวล็อกตรงนี้ถ้าเราตั้งอย่างเงี้ยนะครับตั้งอย่างเงี้ยมันก็ไหลหล่นไปเลย <laughs> ไหลหล่นไปเลยอ่ะ อันนี้ก็ยังดีที่เขามีตัวลงตัวล็อกอยู่ไม่ไม่หลุดออกจากกัน จับชิ้นงานสองชิ้น ถ้าเอานี้ออกแล้วจับ นี่ ถ้าเราจับงานหยาบๆก็เหล็กล้วนๆเลย เดินเข้าไป เดินเข้าไปใกล้อึ๊บอึ๊บอึ๊บฐานนี้ใกล้เลยฮะ แล้วก็ไขตรงนี้ ไขเข้าไปอีกไขเข้าไปอีกไขเข้าไปอีกเราอยากแน่นแค่ไหนจับเข้าไป อยู่นะผมว่าเอ้ยผมว่าแน่นมากเลย นี่ขนาดยังไม่ได้ต่อตะปูนะ ออกแรงเยอะที่จะทำให้มันเคลื่อน แน่นอยู่แน่นอยู่ แน่นอยู่ เดี๋ยวถ้าสามชิ้นอ่ะมีตัวเลือกอีกไหม คราวนี้เดี๋ยวมาดู ไม้ที่เป็น ไม่เป็นเหลี่ยมอะไรกันอ่าลองดูไม้ไม่เป็นเหลี่ยมดูมันจะจับอยู่ไหม อึ๊บอึ๊บคลายคลายนี้ออกก่อนนะคลายตรงนี้ออก คลายออกแล้วเราก็เลื่อนนี่ออก อึ๊บโอ้โหแข็งว่ะ โอ้ยชนกล้อง อ่า ถ้าจับวัตถุที่ มันจะจับได้ไหมเดี๋ยวลองดู ปิ้นอยู่นะมันปิ้นแต่ก็อยู่นะเนี่ยยกลอยเลย โอ้ยหลุดเหมือนกันครับ ไม่ไม่ work ไม่ work ถ้าเป็นวัตถุไม่ใช่ผิวเรียบนี่ปัญหาเลย แต่ ผมว่ายี่ห้อไหนก็เกิดเหมือนกันแหละนะ ยี่ห้อไหนก็เกิดเหมือนกันเอาใหม่ลองใหม่ ก็ได้อยู่นะ ได้ในระดับหนึ่งอ่ะ เอ้ยก็อยู่ว่ะแต่เอาจริงๆจับมุมเหมาะๆนะจับมุมเหมาะๆจับให้มันได้จริงๆนะเฮ้ยผมว่าอยู่ว่ะ ใช้ได้อยู่ น่าจะคุ้มค่านะ ตอนแรกผมจะไปซื้ออัน สามสี่ร้อยบาทนั่นแหละ แต่พอเจออันนี้ก็เอาเอามาลองดูก่อน ฝึกวิชาครับ อ่ะโอเค อึ๊บไม่ออกต้องคลายนี่ออกก่อนวะ อืมคลาย ต้องคลายคลายเจ้าเกลียวออกก่อนแล้วถึงจะขยับตรงนี้ได้ อืม ใครที่เคยใช้ยังไงก็ ลองเขียนแนะนำกันมาบ้างนะครับใครที่เคยใช้ ผมเองก็ ซื้อใช้ครั้งแรกเหมือนกัน อ่าขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อืมขอบคุณครับสวัสดี